บทที่ 7 เบอร์ดี้ เอ็ดเวิร์ดย้อนรอย เป็นไปตามที่แม็กเมอร์โดพูดไว้ บ้านหลังที่เป็นจุดนัดพบตั้งอยู่โดดเดี่ยว ไกลออกไปทางนอกเมือง อยู่ทางด้านหลังของถนนเปลี่ยวสายหนึ่ง เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้เป็นที่วางแผนสำหรับการทำผิดกฎหมาย และสะดวกในการนัดหมายให้คนของเขามาพร้อมกันที่นี่ เหมาะที่จะจัดการกับเหยื่อด้วยการยิงจนหมดกระสุน แต่ในสถานการณ์เช่นนี้จำเป็นต้องรู้ว่าเบอร์ดี้ เอ็ดเวิร์ดคนนี้รู้เรื่องของเขามากแค่ไหน และรู้ได้อย่างไร เขามีข้อตกลงอะไรกับผู้ว่าจ้างบ้าง เป็นไปได้ว่าพวกเขาลงมือช้าเกินไป ช้าจนงานของเจ้านักสืบคนนี้อาจทำเสร็จไปแล้วก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาก็น่าจะได้แก้แค้นให้สาสมกับการกระทำอันอุกอาจในครั้งนี้ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการจัดการทำให้เขาคายสิ่งที่เขารู้ออกมาให้หมด และบังคับให้เขาเขียนรายละเอียดที่แม็กเมอร์โดให้เขาด้วย ทั้งหมดนี้ต้องได้ยินจากปากของเขาเอง และถ้าเขาไม่ยอมพูด พวกเขาก็มีวิธีที่จะทำให้เขาเปิดปากออกมาให้ได้ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะจัดการกับผู้รู้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่ให้ความร่วมมือ แม็กเมอร์โดไปที่หมู่บ้านฮอบสันตามที่ตกลงไว้ ดูเหมือนว่าเช้าวันนั้นตำรวจจะได้ให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษ ร้อยตำรวจเอกมาร์วินซึ่งรู้จักเขาเป็นอย่างดีตั้งแต่อยู่ชิคาโกผ่านมาเห็นเขายืนอยู่ที่สถานีพอดีแม็กเมอร์โดหลบหน้าและไม่ยอมพูดด้วย เขากลับมาจากทำธุระในตอนบ่าย เห็นแม็กกินตี้ยืนอยู่ที่ยูเนียนเฮาส์ เขากำลังมาแม็กเมอร์โดพูด ดีแม็กกินตี้ว่า เขาสวมเสื้อเชิ้ตร่างสูงใหญ่กำยำซอแววของคนที่ผ่านชีวิตมาอย่างโชกโชน เสื้อกั๊กตัวกว้างของเขามีโซ่และตาประทับตามขวางส่องแสงแวววับเพชรส่องประกายผ่านข้างแนวเคราดกดำของเขาออกมากิจการร้านเหล้าบวกกับความเฉลียวฉลาดทำให้หัวหน้าคนนี้มีฐานะร่ำรวยพอๆกับผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งชีวิตที่คลุกคลีอยู่กับอาชญากรรมและความชั่วร้ายซึ่งดูประหนึ่งว่าประตูของตารางคอยเปิดรอเขาอยู่ และห่วงเชือกแขวนคอนักโทษประหารก็พร้อมที่จะต้อนรับเขาอยู่ทุกขณะ คุณพอจะคำนวณได้ไหมว่าเขารู้เรื่องของเรามากแค่ไหนเขาถามขึ้นด้วยความหมายมั่น แม็กโมโดส่ายหน้าเขามาอยู่ที่นี่พักหนึ่งแล้วอย่างน้อย6 สัปดาห์ผมเดาว่าเขาไม่ได้มาแถบนี้เพื่อเที่ยวชมธรรมชาติอะไรหรอก ถ้าเขามาทำงานเกี่ยวกับพวกเราในช่วงเวลาทั้งหมดนั่นโดยได้รับการสนับสนุนด้วยการเงินอย่างล้นเหลือจากบริษัทสร้างทางรถไฟแล้วก็ป่านนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเราก็ไม่เหลือไม่มีอะไรเหลือและเขาคงส่งไปเรียบร้อยแล้ว ในสมาคมของเราน่าจะมีคนกล้าทรยศแม็กกินตี้ร้องขึ้นแต่ละคนใจแข็งอย่างกับหินถ้าจะมีก็น่าจะเป็นไอ้จันไรโมริสคงจะเป็นมันนั่นแหละเป็นคนแพร่งพรายความลับของพวกเรา ผมคิดอยู่ว่าจะส่งเด็กของเราไปสัก2 คนก่อนเย็นนี้ให้เขาไปค้นให้ทั่วเพื่อจะได้อะไรมาบ้าง ไม่เสียหายอะไรหรอกถ้าจะทำอย่างนั้นแม็กโมโดพูดผมไม่ปฏิเสธว่าผมชอบมอริสอยู่เหมือนกันและคงจะเสียใจถ้าเขาได้รับอันตรายเขาเคยพูดกับผมครั้งสองครั้งเกี่ยวกับเรื่องของสมาคมแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกกับสมาคมเหมือนคุณหรือผมแต่เขาก็ไม่เคยต่อต้านอย่างไรก็ตามผมจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของเขากับคุณ ผมจะจัดการกับเจ้าปีศาจนั่นเองให้ตายสิผมเฝ้าดูการกระทำของเขามาปีหนึ่งแล้วงั้นเหรอถ้างั้นคุณก็รู้เรื่องเขาดีนะสิแม็กโมโดตอบแต่อย่าลืมเรื่องที่คุณจะต้องทำพรุ่งนี้เสียล่ะ เราต้องหลบอยู่จนกว่าพวกพินสเคอร์ตันจะมาถึงเราคงรับไม่ไหวถ้ามีเสียงหึ่มๆของตำรวจตลอดวันนี้ จริงอย่างคุณว่าแม็กกินตี้พูดเราจะควักหัวใจของเบอร์ตี้เอ็ดเวิร์ดออกมาถ้าเขาไม่ยอมบอกว่าเขาได้ข่าวพวกเรามาจากไหนเขาได้กลิ่นเรื่องกับดักนี้บ้างหรือเปล่า แม็กโมโดหัวเราะผมรู้จุดอ่อนของเขาดีถ้าเขามีความสามารถพอที่จะตามแกะรอยของสเกลเลอร์ได้เขาก็ต้องพร้อม ที่จะตามไปลงนรก ผมต้องเอาเงินของเขามาด้วยแม็กโมโดยิ้มกริ่มขณะที่เขาวาดภาพปึกธนบัตรดอลลาร์และต้องมากยิ่งขึ้นเมื่อเขาเห็นข้อมูลทั้งหมดของผมข้อมูลอะไร ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้นแหละผมจะยัดเจ้าพวกนี้ให้เขาไปเป็นพวกระเบียบข้อบังคับหนังสือกฎหมายแบบฟอร์มของสมาชิกกับภาพอะไรทำนองนั้นแหละเขาหวังว่าก่อนจากกันต้องได้ข้อมูลไปทั้งหมด เขาจะไม่ถามหรือว่าทำไมคุณไม่เอาข้อมูลที่เขาต้องการมาให้แม็กกินตี้ถามยิ้มยิ้ม ผมเตรียมไว้ให้เขาแล้วเรื่องอะไรผมจะแบกกระดาษพวกอย่างนั้นมาด้วยล่ะผมเป็นคนเจ้าเล่ห์คุณไม่รู้เหรอ ด้วยความอนุเคราะห์ของร้อยตำรวจเอกสมาวินที่คลังพัสดุเมื่อวานนี้ผมได้กระดาษพวกนี้มาเฮ้ผมเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นคนเจ้าเล่ห์แม็กกินตี้ว่า ผมว่างานที่จบลงด้วยความรุนแรงกำลังใกล้เข้ามาแล้วเมื่อเราเอาตัวเข้าไว้ หรือกักตัวเขาไว้ได้เราจะต้องซัดเขาด้วยเหล็กเหมาะๆมือสักอันเอาให้กลิ้งไปเลยหลังจากนั้นผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าฝีมืออย่างเขาน่ะไม่ได้ขี้ตีนผมหรอกถึงอย่างไรก็อย่าลืมผู้ชายที่หมู่บ้านฮอบสันก็แล้วกันคุณต้องอยู่ที่นั่นวันนี้ แม็กเมอร์โดยักไหล่ ถ้าเราเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วพวกเขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนฆ่าเจ้าหมอนั่นจะไม่มีใครเห็นเขากลับมาบ้านหลังจากมืดแล้วและผมวางแผนไม่ให้ใครเห็นเขาตอนออกจากบ้านไปด้วย ผมจะให้คุณดูแผนที่ผมวางไว้และขอร้องให้คุณไปซักซ้อมกับคนของเราให้ดี พวกคุณต้องมาให้ตรงเวลาส่วนเขาจะมาตอน4 ทุ่มเราตกลงกันว่าเขาต้องเคาะประตู3 ครั้งผมจะเป็นคนเปิดประตูให้เขาแล้วเดินตามเขาเข้าไปในห้องพร้อมกับปิดประตู ตอนนั้นแหละเขาก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของเรา ฟังดูช่างง่ายเหลือเกิน ก็ไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยากแต่หลังจากนี้นะสิไม่มูหรอกไอ้หมอนี่ต้องระวังตัวเต็มที่อยู่แล้วอาวุธก็ต้องเยี่ยมผมกะจะจัดการกับเขาให้สาสมทีเดียวบางทีเขาอาจจะมีผู้คุ้มกันมาด้วย สมมุติว่าผมนำเขาเข้ามาในห้องพบผู้ชาย7คนอยู่ที่นั่นโดยที่เขาคาดว่าจะมีผมอยู่เพียงคนเดียว เมื่อนั้นแหละคงจะยิงกันแหลกและต้องมีคนบาดเจ็บ ที่คุณว่าก็คงจะเป็นไปได้พอเสียงปืนดังเปรี้ยงขึ้นมาพวกตำรวจตัวแสบแถวนี้ก็จะแห่กันมาคราวนี้แหละยุ่งแน่ แล้วจะทำอย่างไรกันดีล่ะผมว่าพวกคุณต้องหลบอยู่อีกห้องหนึ่งและต้องเห็นตอนที่ผมนั่งคุยกับเขา ส่วนผมจะเปิดประตูแล้วพาเขาเข้าไปที่ห้องรับแขกซึ่งอยู่ติดกับประตูเขาจะอยู่ที่นั่นขณะที่ผมไปหยิบกระดาษและฉวยโอกาสส่งสัญญาณให้คุณด้วย ผมกลับมาพร้อมกับกระดาษยัดไส้นั่นขณะที่เขาก้มหน้าก้มตาอ่าน ผมก็กระโดดเข้าหาเขาพร้อมคว้าปืนให้ได้ ตอนนี้ผมจะได้คุณช่วยคุณต้องออกมาเร็วที่สุดเขาแข็งแรงพอๆกับผมแต่ยังไงผมก็ต้องสู้กับเขาจนกว่าคุณจะออกมา ผมว่าเป็นแผนที่เข้าท่าทีเดียวแม็กกินตี้ว่าถือว่าสมาคมเป็นหนี้คุณสำหรับเรื่องนี้และเมื่อผมถึงวาระต้องออกจากเก้าอี้ผมจะเสนอชื่อคุณมาแทน ขอบคุณแต่ผมค่อนข้างจะเป็นคนใหม่แม็กโมโดพูดแต่สีหน้าบ่งบอกว่าเขาเองก็หวังในตำแหน่งใหญ่โตนั่นเหมือนกัน เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นคืนนี้ก่อนอื่นเขาทำความสะอาดและบรรจุกระสุนปืนพกสมิธแอนด์เวสสันของเขาตรวจดูความเรียบร้อยของห้องที่นักสืบจะถูกลวงให้มาติดกับ มันเป็นห้องใหญ่มีโต๊ะยาววางอยู่กลางห้องบันไดขนาดใหญ่ติดตั้งกับผนังด้านหนึ่ง ด้านที่เหลือมีหน้าต่างซึ่งไม่มีบานปิดมีเพียงม่านบังแสงที่เปิดโล่งไว้ แม็กมอร์โดตรวจดูอย่างละเอียดที่สะกิดใจเขาก็คือความจริงห้องนี้ใหญ่เกินไปสำหรับการนัดพบที่มีเงื่อนงำระยะทางจากถนนก็น่าจะมีปัญหาสุดท้ายเขาปรึกษากับเพื่อนสมาชิกสแคนลัน เขาเป็นสเกลเลอร์ที่มีร่างเล็กท่าทางสุภาพดูอ่อนแอเกินกว่าจะคัดค้านความคิดของเพื่อนแม้บางครั้งเขาจะรู้สึกหวาดกลัวอยู่ลึกๆกับการกระทำที่เปื้อนเลือดที่เขาจำเป็นต้องมีส่วนร่วม แม็กมอร์โดซักซ้อมกับเขาอย่าง สั้นๆถ้าผมเป็นคุณไมค์สแคนลันผมจะถอนตัวออกจากงานนี้ผมจะบอกให้ก่อนเช้าพรุ่งนี้ที่นี่ต้องเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด แม็กจริงๆแล้วสำหรับผมงานนี้ไม่ต้องใช้ความตั้งใจอะไรหรอกประสาทต่างหากล่ะที่ต้องใช้ ตอนที่ผมเห็นผู้จัดการดันลงไปที่บ่อถ่านหินผมแทบจะทนไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อสิ่งนั้นเช่นเดียวกับคุณและแม็กกินตี้ถ้าเพียงแต่สมาคมคิดไม่ดีกับผมแม้เพียงนิดเดียวผมคงจะทำตามที่คุณแนะนำและทิ้งคุณเผชิญกับเหตุการณ์คืนนี้ตามลำพัง ทุกคนที่นัดกันไว้มาตรงเวลาคนพวกนี้ดูจากเปลือกนอกเป็นบุคคลที่น่านับถือการแต่งกายดูสะอาดประณีตแต่ถ้าพิจารณาจากสีหน้าแววตาให้ลึกซึ้งจะไม่เหลือความหวังให้เบอร์ดี้เอ็ดเวิร์ดเลยปากเครียดแววตาบ่งบอกถึงความเหี้ยมโหดพวกเขาผ่านงานสกปรกชั่วร้าย ที่มือทั้งสองต้องเปื้อนเลือดมาอย่างโชกโชน ฉะนั้นเขาจึงเป็นพวกฆาตกรเลือดเย็นไร้ความปราณีเสมือนคนฆ่าสัตว์จัดการกับแกะในโรงฆ่า คนที่น่าสะพรึงกลัวทั้งรูปร่างหน้าตาและความโหดเหี้ยมต้องยกให้หัวหน้าฮาราเวผู้น่าเกรงขามในตำแหน่งเลขานุการเขาเป็นคนร่างผอมคอยาวมีแต่หนังหุ้มกระดูกเดินโคลงเคลงแววตาแข็งกร้าวมีแววอาฆาตพยาบาทเขามีความซื่อสัตย์ในด้านการเงินเป็นเยี่ยมแต่ปราศจากมโนธรรมและความเมตตาปราณีต่อผู้ใดส่วนคาร์เตอร์ผู้ควบคุมเกี่ยวกับการเงินเป็นชายวัยกลางคนท่าทางมั่นคงเคร่งขรึมผิวสีน้ำตาลดูแห้งเหมือนแผ่นหนังเขามีความสามารถเป็นเลิศในเรื่องการจัดการเกี่ยวกับการเงินปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยความรุนแรงมักจะมาจากมันสมองของนักวางแผนผู้นี้ยังมีสองพี่น้องตระกูลวิลลบีหนุ่มหน้าตาคมสันร่างสูงปราดเปรียวกล้องแกล่งขณะที่เพื่อนของเขา ไทเกอร์โคแม็กหนุ่มสีผิวคล้ำที่แม้กระทั่งเพื่อนสนิทยังกลัวท่าทางที่ทารุณโหดร้ายของเขาผู้ชายทั้งหมดที่อยู่พร้อมหน้ากันอยู่ในบ้านของแม็กโมโด ถูกส่งมาเพื่อฆ่านักสืบของพินสเกิร์ตันในคืนนี้โดยเฉพาะ เจ้าของบ้านจัดเตรียมเหล้าวางไว้ให้บนโต๊ะพวกเขารีบจัดการกรอกเหล้าเข้าปากเพื่อย้อมใจไว้เผชิญกับงานที่กำลังคลืบคลานเข้ามาบาลวินกับคอแม็ก เคลือบเหล้าเข้าไปจนเกือบจะเมาอยู่รอมร่อขณะเดียวกันน้ำสีเหลืองก็ปลุกเร้าจิตใจที่ดุร้ายโหดเหี้ยมให้ฮึกเหิมยิ่งขึ้น คอแม็กยืนเอามือยันกับเตาผิงซึ่งเปลวไฟกำลังลุกแดงวาบความหนาวเหน็บกำลังคลืบคลานเข้ามาพร้อมกับเวลากลางคืนเราต้องใช้วิธีนั้นคอแม็กพูดเสียงอ้อแอต่อท้ายด้วยคำสบถอันหยาบคาย นั่นแหละบาลวินพูดต่อด้วยความรู้ด้วยรู้ความในเรื่องที่เขากำลังพูดถึงถ้าจับเขาแขวนเข้ากับห่วงผมว่าไอ้หมอนั่นต้องคายความจริงออกมาแน่ เราต้องได้ความจริงจากเขาแน่ไม่ต้องกลัวหรอกแม็กโมโดว่าสำหรับชายผู้นี้ประสาทของเขาแข็งราวเหล็กกล้าแม้ภาระอันหนักอึ้งจะเต็มไปด้วยอันตรายจะโหมกระหน่ำเข้ามาท่าทางของเขายังคงสุขุมเยือกเย็นเป็นปกติ เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆประจักษ์ในสิ่งนี้ดีพวกเขาจึงอดที่จะชื่นชมและเกิดความยำเกรงไม่ได้คุณต้องเป็นคนลงมือจับตัวเขาไว้ ฮาราเวเสนอเพราะเชื่อในฝีมือเขาเดินเข้ามาโดยไม่มีอะไรกระโตกกระตากจนกระทั่งมือของเขา หรือมือของคุณขยุ้มเข้าไปที่คอหอยของเขาเสียดายที่หน้าต่างของคุณไม่มีบานปิดแม็กโมโดเดินข้ามไปยังอีกด้านหนึ่งของห้องเขาดึงม่านบังแสงปิดทีนี้รับรองว่าไม่มีใครเห็นพวกเรา บางทีเขาอาจจะไม่มาก็ได้ถ้าเขาเกิดได้กลิ่นของอันตรายเลขาว่า เขามาแน่แม็กเมอร์โดรับรองผมว่าเขาอยากจะมาพอๆกับที่พวกคุณกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะพบเขา ฟังสินั่นพวกเขาทั้งหมดนั่งนิ่งราวกับหุ่นขี้ผึ้งบางคนยกแก้วเหล้าชะงักค้างจ่ออยู่ที่ริมฝีปากเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้งเงียบไว้แม็กเมอร์โดยกมือขึ้นเป็นเชิงปรามแววตาแสดงความปราโมทย์มองกราดไปแต่ละคนมือทั้งสองวางอยู่บนปืนที่เหน็บซ่อนไว้ เงียบไว้เพื่อชีวิตของพวกคุณ แม็กมอร์โดกระซิบขณะเดินออกไปจากห้องพร้อมกับปิดประตูตามหลังอย่างเงียบกริบ พวกฆาตกรนั่งนิ่งเงี่ยหูฟังคอยนับเสียงฝีเท้าเพื่อนที่เดินไปตามทางเดิน พวกเขาได้ยินเสียงเปิดประตูด้านนอกแล้วได้ยินเสียงเอ่ยทักทายกันสองสามคำเขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่คุ้นหูเดินเข้ามาข้างในพร้อมกับเสียงพูดที่ไม่คุ้นเคย วินาทีถัดมาเสียงกระแทกของบานประตูดังขึ้นลูกบิดประตูกำลังหมุนและท่ามกลางการสวดอ้อนวอนขอความปลอดภัยเหมือนหนูที่อยู่ในกับดัก ไทเกอร์คอแม็กระเบิดเสียงหัวเราะดังกึกก้องขณะที่หัวหน้าแม็กเกนตี้ตะปบมือใหญ่แข็งแรงลงไปบนปากของเขา เฮ้ยเงียบไอชิป เสียงของเขารอดออกมาจากไรฟันแกจะทำให้งานของเราพังรู้หรือเปล่ามีเสียงพูดคุยกันเบาๆดังออกมาจากห้องติดๆกันรู้สึกนานราวกับไม่สิ้นสุดและแล้วบานประตูเปิดออกแม็กเมอร์โดปรากฏตัวขึ้นพร้อมนิ้วชี้แตะริมฝีปากจุจุ เขาเดินเข้ามาที่ปลายโต๊ะสายตามองกราดไปที่พวกเขาความเปลี่ยนแปลงที่ฉายแววฉลาดลึกล้ำปรากฏขึ้นท่วงท่าของเขาดังคนซึ่งมีงานอันยิ่งใหญ่รออยู่สีหน้าบ่งบอกถึงความมั่นคงแน่วแน่ประดุจหินในตาส่องประกายของความตื่นเต้นดุดันอยู่หลังแว่นด้วยเหตุนี้เขาจึงกลายเป็นผู้นำโดยสมบูรณ์ของพวกเขาซึ่งจ้องตาไม่กระพริบด้วยความสนใจอย่างยิ่งยวดไปยังเขา เขาไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวยังคงมองด้วยสายตาลึกล้ำไปทีละคน เฮ้ยว่าไงพวกหัวหน้าแม็กกินตี้ร้องขึ้นอย่างเหลืออดเบอร์ดี้เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่นี่ใช่ไหมใช่แม็กเมอร์โดตอบช้าๆชัดถ้อยชัดคำเบอร์ดี้เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่นี่แล้ว ผมเองเบอร์ดี้เอ็ดเวิร์ด หลังจากประโยคสั้นเพียงประโยคเดียวผ่านพ้นริมฝีปากของเขาออกมาชั่วอึดใจหลังจากนั้น ความเงียบสงัดแทบได้ยินเสียงลมหายใจแผ่คลุมไปทั่วห้องท่ามกลางความเงียบอันน่ากลัวฉับพลันเสียงกรีดแหลมของกาต้มน้ำที่กำลังเดือดพล่านอยู่บนเตาเสียดเข้าไปในความรู้สึกของคนทั้งเจ็ดที่ยืนหน้าซีดขาวราวกระดาษทั้งหมดเงยหน้าขึ้นจ้องตาเหลือกลานไปยังคนที่ทำให้พวกเขาตกใจยืนนิ่งตกตะลึงพรึงเพริดทันใดนั้นท่ามกลางเสียงแก้วที่สั่นกระทบกันพร้อมเสียงระเบิดรัวสนั่นถี่ยิบแผดกึกก้องออกมาจากลำกล้องของปืนไรเฟิลระเบิดทะลุทะลวงผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาส่งผลให้ม่านบังแดดถูกเจาะเป็นรูพรุนหลุดออกจากที่แขวนตกลงมากองอยู่ที่พื้น หัวหน้าแม็กเกนตี้ส่งเสียงร้องออกมาดังลั่นด้วยความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ถูกกระสุนเขาเซถลาไปยังประตูที่เปิดแง้มไว้ทันใดนั้นปืนพกลูกโม่ในมือของร้อยตำรวจเอกมาวินเล็งตรงมาที่เขาเบื้องหลังในตาสีน้ำเงินวาวโรจน์ หัวหน้าแม็กกินตี้เซถอยกลับตกลงไปในเก้าอี้ อยู่ตรงนั้นปลอดภัยกว่าท่านเทศมนตรีผู้ชายที่พวกเขารู้จักกันในนามแม็กเมอร์โดเอ่ยขึ้นและแกด้วยบารินถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับปืนแล้วก็แกคงไม่แคล้วที่จะถูกแขวนคอ เอาปืนออกมาพระเจ้าไม่งั้นผมจะ นั่นอย่างนั้นมีผู้ชายพร้อมอาวุธอยู่40คนรอบบ้านหลังนี้แกลองคิดดูก็แล้วกันว่าแกจะมีโอกาสรอดหรือไม่ มาวินริบปืนพวกเขาออกมาให้หมด ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะขัดขืนท่ามกลางปลายกระบอกปืนไรเฟิลนับสิบสิบกระบอกพวกเขาทั้งหมดถูกปลดอาวุธนั่งกันอยู่รอบโต๊ะเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธแค้นตกตะลึงและเชื่องราวกับแกะ ผมอยากจะพูดอะไรบางอย่างก่อนที่เราจะจากกันผู้ชายที่วางกับดักพวกเขาเอ่ยขึ้นผมคาดว่าเราคงจะไม่พบกันอีกจนกว่าพวกคุณจะเห็นผมยืนอยู่บนคอกพยานในศาล ผมอยากจะฝากบางอย่างให้พวกคุณลองเอาไปคิดใคร่ครวญให้ดี ตอนนี้พวกคุณรู้แล้วว่าผมเป็นใครหมายความว่าบัดนี้ผมสามารถวางนามบัตรของผมลงบนโต๊ะผมคือเบอร์ตี้เอ็ดเวิร์ดแห่งสพินสเคอร์ตันผมถูกเลือกให้มาเป็นผู้ทลายแก๊งของพวกคุณผมต้องเล่นกับเกมที่หนักหนาสาหัสและอันตรายอย่างที่สุด ไม่ใช่ด้วยหัวใจหรือวิญญาณที่อยากจะทำไม่ใช่เพราะความสนิทสนมและไม่ใช่เพราะความรักอย่างที่สุดของผมรู้แต่ว่าผมต้องเล่นกับมัน เฉพาะร้อยตำรวจเอกมาวินนายตำรวจที่นี่กับนายจ้างของผมเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ เอาละดึกแล้วขอบคุณพระเจ้าผมเป็นผู้ชนะหน้าของคนทั้งเจ็ดขาวซีดเครียดขมึงจ้องมาที่เขาด้วยแววของความอาฆาตพยาบาทแสนสาหัส จนเขาอ่านความมุ่งมั่นจะกัดจะกันในสายตาเหล่านั้นออก พวกคุณอาจจะคิดว่าเกมนี้ยังไม่จบเอาล่ะ ผมจะรอโอกาสของผมเหมือนกันพวกคุณหลายคนคงไม่มีโอกาสหลุดรอดและเพื่อนๆของคุณมากกว่า60คนจะถูกจับกุมคืนนี้ ผมอยากจะบอกคุณว่าเมื่อผมถูกวางตัวให้มาทำงานนี้ผมไม่เคยเชื่อเรื่องสมาคมอะไรของพวกคุณนี่เลย ผมคิดว่าเป็นแค่เรื่องที่หนังสือพิมพ์พูดกันทำไมผมอยากจะพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่พวกเขาบอกว่างานของผมต้องเกี่ยวข้องกับพวกเสรีชนผมก็เลยเดินทางไปชิคาโกและเริ่มงานที่นั่นซึ่งทำให้ยิ่งแน่ใจว่าเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่หนังสือพิมพ์พูดกันเพราะผมไม่เคยมีอันตรายใดๆในการเข้าไปอยู่ในสมาคมนี้มีแต่จะได้รับสิ่งดีๆผมดำเนินงานของผมต่อไปจนกระทั่งลงไปที่หุบเขาถ่านหินและที่นี่แหละทำให้ผมประจักษ์ว่าสิ่งที่ได้รู้มานั้นไม่ใช่เป็นเรื่องในหนังสือพิมพ์หรือนิยายเล่มละ10 เซนต์ผมก็เลยพักอยู่ที่นั่นเพื่อติดตามข่าวเกี่ยวกับมัน และผมไม่เคยฆ่าผู้ชายในชิคาโกผมไม่เคยใช้วิชาชีพของผมหาเงินเข้ากระเป๋าโดยมิชอบแม้แต่เหรียญเดียวสิ่งที่ผมให้พวกคุณนั้นดีเท่าๆกับที่ผมให้คนอื่น และผมไม่เคยต้องใช้เงินเหมือนกันแต่ผมรู้ว่าทั้งทำอย่างไรจึงจะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของพวกคุณได้ผมจึงแกล้งทำเป็นบุคคลซึ่งกฎหมายต้องการตัว ทุกอย่างก็เลยดำเนินไปด้วยดีอย่างที่ผมคิด ด้วยเหตุนี้ผมจึงกลายเป็นสมาชิกระดับหัวหน้าคนหนึ่งของสมาคม ผมเป็นคนหนึ่งที่ร่วมอยู่ในคณะกรรมการของคุณแม้พวกเขาจะพูดกันว่าผมเลวพอๆกับคุณความจริงแล้วเขาจะพูดอย่างไรก็ได้ผมเฝ้าติดตามพวกคุณแต่ความจริงคืออะไรคืนที่ผมร่วมกับพวกคุณจัดการกับคนแกลสตันเกอร์ผมเตือนเขาไม่ทันเพราะไม่มีเวลาแต่ผมคว้ามือคุณไว้บาลวินไม่งั้นคุณคงฆ่าเขาเสียแล้วสิ่งใดที่ผมเสนอให้พวกคุณทำผมจะหาทางเข้าไปแทรกอยู่ระหว่างพวกคุณซึ่งจะเป็นสิ่งที่ผมรู้ว่าผมจะป้องกันได้แต่ผมช่วยดันกับเมนซี่ไม่ได้เพราะผมรู้ข้อมูลไม่พอผมกลับเห็นว่าฆาตกรที่ฆ่าเขาจะต้องถูกแขวนคอผมเตือนเชสเตอร์วิลคอกดังนั้นเมื่อผมถล่มบ้านของเขาเขากับคนในครอบครัวจึงหลบหนีไปได้ มีอาชญากรรมมากมายที่ผมหยุดมันไม่ได้แต่ถ้าพวกคุณ มองย้อนกลับไปคุณจะพบว่า คนที่คุณต้องการตัวกลับมาบ้านโดยใช้เส้นทางอื่นหรือเข้าไปในเมืองขณะที่คุณไปเพื่อจะจัดการกับเขาหรือไม่ก็หลบอยู่ในบ้านขณะที่คุณคิดว่าเขาน่าจะออกมาข้างนอกคุณจะเห็นว่านั่นแหละคือฝีมือของผม แกไอคนทรยศไอสัตว์นรกมาเกิดแม็กกินตี้เค้นเสียงออกมาตามไรฟันเฮ้จอห์นแม็กกินตี้คุณเรียกผมอย่างนั้นได้เลยถ้ามันทำให้คุณดูดีขึ้นคุณและพรรคพวกของคุณเป็นศัตรูของพระเจ้าและผู้ชายคนหนึ่ง มันนำผู้ชายคนนี้มาขวางอยู่ระหว่างพวกคุณและชาวบ้านที่ตกอยู่ใต้อุ้งมือของคุณ มีเพียงหนทางเดียวที่จะจัดการกับมันได้ และผมก็ทำแล้วคุณเรียกผมว่าไอ้คนทรยศแต่ผมคาดว่ามีคนเป็นพันที่อาจจะเรียกผมว่าพระผู้มาโปรดที่กระโดดลงมาช่วยพวกเขาขึ้นมาจากนรก ผมต้องลงไปคลุกกับมันอยู่3 เดือนผมคงไม่มี3 เดือนเช่นนั้นอีกแล้วถ้าผมทำงานครั้งนี้ไม่สำเร็จ ผมต้องอยู่เงียบๆจนกว่าจะได้ข้อมูลของผู้ชายและความลับทั้งหมดของที่นี่ ผมคงจะรออยู่นานกว่านี้ถ้าผมไม่รู้ว่าความลับของผมกำลังจะรั่วไหลจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งเข้ามาในเมืองและพวกคุณก็คงจะรู้เรื่องนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องทำอย่างรวดเร็ว ผมไม่มีอะไรจะพูดกับคุณอีกแล้วนอกจากจะบอกว่าเมื่อเวลาของผมมาถึงผมคงตายอย่างมีความสุขเมื่อคิดถึงงานที่ผมได้ทำในหุบเขาแห่งนี้เอาละมาวินผมไม่กักตัวคุณไว้อีกแล้วล่ะนำตัวพวกเขาไปดำเนินการได้เลยสแกนลันนำข้อความปิดผนึกไปส่งให้ตามที่อยู่ของมิสเอ็ดดี้เชฟเตอร์สิ่งที่เขาได้รับจากการทำหน้าที่นี้ก็คือการขยิบตาให้และรอยยิ้มที่บอกถึงการรู้กันและในช่วงก่อนถึงเวลาเช้าหลายชั่วโมงสาวสวยคนหนึ่งพร้อมด้วยผู้ชายที่ปิดคลุมหน้าขึ้นรถไฟขบวนพิเศษส่งมาโดยบริษัทสร้างทางรถไฟออกเดินทางอย่างเงียบๆและทำเวลาอย่างรวดเร็วออกจากดินแดนแห่งอันตราย นับเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งเอ็ดดี้และผู้ที่เป็นที่รักของเธอเหยียบย่างลงบนดินแดนหุบเขาแห่งความกลัว10 วันหลังจากนั้นเขาทั้งสองแต่งงานกันในชิคาโกโดยมีเฒ่าจาคอบเชฟเตอร์เป็นพยานของการแต่งงานการหล่อหลอมจิตใจของพวกสเกลเลอร์จัดขึ้นในที่ที่อยู่ห่างไกลเพื่อจะได้ไม่ถูกรบกวนโดยผู้รักษากฎหมาย ยิ่งพวกเขาสูญเสียไปกับการต่อสู้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสูญเสียเงินของสมาคมไปมากเท่านั้นเงินซึ่งได้มาจากการรีดไถที่ครอบคลุมไปทั่วเงินที่ใช้กันเหมือนละลายในแม่น้ำในการพยายามช่วยหล่อหลอม พวกพรรคพวกของตนบ่อยครั้งที่พวกเขาได้รับจดหมายลึกลับที่เขียนมาจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามซึ่งรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังชีวิตอันสกปรกโสมมรวมทั้งอาชญากรรมที่พวกเขาก่อขึ้นและพยายามต่อต้านการกระทำอันมิชอบของพวกเขาทุกวิถีทางในที่สุดอีกหลายปีต่อมาสมาคมลับก็แตกกระจายสลายกระจัดกระจายกันไปเมฆหมอกแห่งความชั่วร้ายที่ปกคลุมอยู่เหนือหุบเขาก็จางหายไป บัดนี้ถึงวาระที่แม็กกินตี้จะต้องชดใช้กรรม หลังจากได้ก่อกรรมทำเข็ญกับคนอื่นมามากต่อมาก เขาถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ เมื่อวาระสุดท้ายจบลงท่ามกลางเสียงสาปแช่งของคนที่ล่วงรู้พฤติกรรมอันโหดเหี้ยมทารุณโหดร้ายของเขา สมาชิกอีก 8 คนที่อยู่ในระดับหัวหน้า ก็ประสบชะตากรรมเช่นเดียวกัน ส่วนเทสบาลวิน พี่น้องวิลลาบี และคนอื่นๆอีกหลายคนหลบหนีจากการถูกแขวนคอไปได้ เป็นเวลา 10 ปี ที่พวกเขาต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในโลกภายนอก และแล้ววันที่พวกเขาได้รับอิสระเป็นวันที่ซึ่งเอ็ดเวิร์ดผู้รู้จักคนพวกนี้ดีตระหนักว่าชีวิตอันสงบสุขของเขาได้สิ้นสุดลงแล้ว พวกเขาได้สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะต้องเอาเลือดของเอ็ดเวิร์ดมาสังเวยความแค้นที่ได้ทำกับพรรคพวกของเขาให้ได้ และพวกเขาจะต้องฝ่าฟันเพื่อรักษาคำสาบานนี้ เขาถูกตามไล่ล่ามาจากชิคาโก หลังจากความพยายาม2ครั้งของพวกเขาไม่สำเร็จ เขารู้ตัวว่าครั้งที่3เขาคงไม่รอดแน่ จากชิคาโกเขาเปลี่ยนชื่อและหนีไปแคลิฟอร์เนีย และที่นั่นเองแสงแห่งความสุขที่มีอยู่ต้องดับวูบลงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเอ็ดดี้ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของเขาต้องตายจากไป และอีกครั้งหนึ่งที่เขาเกือบถูกฆ่าตายที่นี่ เขาจึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นดักลาสและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในหุบเขา ที่ซึ่งเขาได้พบกับหุ้นส่วนชาวอังกฤษชื่อบาร์เกอร์ กิจการงานของเขาประสบความสำเร็จสร้างฐานะจนร่ำรวย ในที่สุดมีสัญญาณเตือนมาว่าหมาบลัดฮาวกำลังแกะรอยตามเขาอีกแล้ว เขาจัดแจงทำทุกอย่างให้เรียบร้อย และทันเวลาอันเฉียดฉิวหนีไปในอังกฤษได้ และที่นี่จอห์นดักลาส แต่งงานเป็นครั้งที่สองกับสาวสวยฐานะร่ำรวย 5 ปีในฐานะสุภาพบุรุษชาวเมืองซัสเซ็กซ์และชีวิตที่ลงเอยด้วยเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งเราได้ยินมาแล้ว